เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะวันนี้อยู่ผม XzosiT อีกแล้วนะหลายคนแบบวันนี้ผมหายไปนานจริงๆนะนะมีพอดีว่ามีปัญหาทางครอบครัวทางเรื่องทางบ้านงานอะไรแบบนี้หน่อยนิดหน่อยนะนะวันนี้ก็ได้มาคลิปแล้วนะวันนี้ ที่จะมาสอนก็คือนี่เลย Demon Thief ของจังหวะนี้นี่ ใช่ไหมหลายคนคงรู้ combo basic ไม่ตกใช่ไหมนะ แต่ที่ผมมาสอนมันไม่ใช่ combo นะที่จะมาสอนในวันเนี้ยมันเป็น trick นะ หลายคน trick อะไรวะ Demon ที่มี trick อะไรวะ หลายคนจะงงว่าเป็น trick อะไรวะ โอ้ย ไม่ใช่ trick นี้เลยเอาใหม่ นี่ครับ trick ก็คือการตีหลอกไงหลายคนจะไม่รู้ว่าถ้า เนี่ย นี่ใช่ไหมล่ะหลายคนนี้ ดูดีๆครับจับตาดูดี เนี่ย basic ธรรมดา3ครั้งนะ นี่อุ๊บ เอาจ้า เมื่อกี้มันอะไรน่ะ ดูไป วัดเพื่อ หลายคนถามเพื่ออะไรอ่ะแต่ผมเอาไปใช้ในการสู้จริงแบบ คือดีโคจังหวะนี้ คือการกดยังไงนะคือเราต้องกด แดช2ครั้งอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย กดก็กดแดช2ครั้งเหมือนกันแต่ ยังไงมันสามารถใช้ได้ตอนตีครั้งแรกแล้วก็แดช2ครั้ง วุบปั๊บ แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่เป็นมือใหญ่ๆออกมา นั่นแหละสามารถทำได้ ปุ๊บ นี่ นี่ <laughs> มันหลอกผมก็งงเลย พอดีว่าแบบคิดได้ไงแบบแล้วก็ลองกดมั่วๆดู เลยรู้เลยจังหวะนี้ นะก็ไม่มีทริคอะไรมากนะวันนี้ Demon Thief โอ้ย Demon Thief ไม่ทันช่างมัน หลอก พบงบ หลอกเพื่อนครับจบ แต่วันนี้ชวนวออย่าเพิ่ง นี่เพื่อนก็อาจจะกันอยู่มั้งแล้วมันอาจจะปล่อยกันพอดีไง แล้วก็โดนห้อยลอยแล้วก็คอมโบได้เลย ก็ประมาณนี้ครับนะ มีอะไรอีกอะทำอะไรอีกดีอะทำอะไรให้ดูอีกดีอะ ลืมเปิดกล่องดีกว่านะถือโอกาสเปิดกล่องเปิดของเลย มาครับ จังหวะแรก เวปอน เปิด เฮ้ย เฮ้ย ของแม่งไม่ดีเลย เพิ่ง ไปต่อดิ ต่อเลยไหมต่อเลยไหม ต่อเลยไหม อะไรอะโอ้ มา ต่อขายแป๊บนะจังหวะนี้นะโอ้ครับกล่อง20นี่เป็นไคลแม็กซ์เลยจังหวะนี้มา เปิด จังหวะนี้อะไร โอ้โห ดีไม่ดีไม่รู้นะครับนะเห็นหลายคนมันอยากใส่นะ อะไร Combat Engineer ปีกก่อ มันอะไรวะ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเรื่องไอเทม มันน่าเป็นของดีมั้ง มาไคลแม็กครับ นี่เห็นไหมไคลแม็กวิ่งบวก20นะจังหวะนี้เปิด ไอ้ห่าพอเลิก <laughs> What the shit น่ะ มันก็ไม่รู้นะดีไม่ดีนะเราช่วยเม้นบ้างก็ได้นะ มันช่วยอะไรนะ คือไงเดียจบเลยดีกว่า ก็คลิปนี้ครับจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับ บ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมาใหม่นะ โอเคครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เอาละครับ ถ้าทุกคนดูคลิปผมจบแล้วเนี่ยอย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้ด้วยนะครับหน้าเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย